การทดลองหกขีดหนึ่งนะครับ บรรทัดแรกมีไว้เพื่อ เรียกใช้อ่า register ได้แก่คำสั่ง คำสั่งอะไร register ในที่นี้คือตัวไหน พอร์ตศูนย์นะครับอ่าถ้าไม่มีบรรทัดนี้มันจะใช้พอร์ตศูนย์ไม่ได้นะครับ ต่อมาฟังก์ชันย่อยชื่อ delay อยู่ข้างล่างนะ unsigned char ประกาศตัวแปร step เป็น array มีสมาชิกอยู่ สี่ ตัวนะครับ ได้แก่ step ศูนย์จนถึง step step สามนะครับ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเขียนก่อน ตัวแรกคือชื่อ step ศูนย์นะครับ step ศูนย์นี่มีสมาชิกเอ่อสมาชิกคือ ตัวแปรเอ่อค่าคือ ศูนย์ x ศูนย์ หนึ่ง กระจายไปเลขฐานสองให้อาจารย์หน่อย ศูนย์ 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 แล้วก็ ศูนย์ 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 หนึ่ง อันนี้ ยังแปลงได้อยู่นะ ไม่ยอมขยับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเอาตัวอื่นด้วย อ่าเอาให้ครบทุกตัวนะครับ ต่อมานะครับ step สอง อ่าโทษที step หนึ่ง มีค่าเป็น ศูนย์ x ศูนย์ สอง นะครับ คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ นะครับอ่าต่อมา step สอง อ่ามีค่าเป็น ศูนย์ x ศูนย์ สี่ นะครับ อ่าคือ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ตัวท้าย step สามนะครับ step สาม มีค่าคือ ศูนย์ x ศูนย์ แปด นะครับ คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ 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 อ่าตามนี้นะ ไอตัว array นะครับ step data ที่เรามีอยู่นะครับ จะมีค่าตามนี้นะครับ อ่ามาดูที่โปรแกรมของเราต่อนะครับอ่า main ประกาศ อ่าฟังก์ชันหลักเราฟังก์ชัน main นะครับ ฟังก์ชัน main เริ่มจาก ปีกาเปิดนี่จนถึงปีกาปิดนี่นะครับอ่าในฟังก์ชัน main ทำอะไร ประกาศตัวแปร unsigned char i นะครับ unsigned char กี่บิต กี่บิต อ่าแปดบิต เก็บค่าได้อยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงสองห้าห้าอ่ะต่อมา y หนึ่งคือ y หนึ่งทำซ้ำ ทำตรงไหนทำตรงนี้ซ้ำ ไงต่อ ต่อมาทำอะไรต่อ เจอคำสั่ง for นะครับเป็นการทำซ้ำอีกเหมือนกัน for for หนึ่งกำหนดค่าเริ่มต้นตัวนับคือให้ i เริ่มมีค่าเป็นศูนย์นะครับนะ ทำตัวนี้ก่อนนะครับ ยังไงต่อ เปรียบเทียบตัวนับนะครับแล้วก็ ทำตามคำสั่ง ทำเสร็จไปไหน ทำเสร็จก็ไปเปลี่ยนแปลงตัวนับนะครับ ไล่ลำดับนี้นะแล้วเปลี่ยนแปลงเสร็จไปไหนต่อครับ เปลี่ยนแปลงเสร็จไปไหนต่อ ก็กลับมาตรวจสอบใหม่อย่างนี้นะคำสั่ง for จะวนอย่างนี้นะครับ อ่ะ for เริ่มต้นให้ i มีค่าเป็นศูนย์ ศูนย์น้อยกว่าสี่เป็นจริงเป็นเท็จ จริงจริงทำอะไร t ศูนย์เท่ากับ step ศูนย์ถูกไหม step ศูนย์ตอนนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ศูนย์ x ศูนย์ หนึ่ง นะ ศูนย์ x ศูนย์ หนึ่ง เราต่อกับพอร์ตศูนย์อยู่ซึ่งต่อกับตัวควบคุม step อยู่นะครับ ตัวควบคุม step มันใช้สี่บิตสุดท้ายในการต่อในแต่ละเฟสถูกไหมดูแค่สี่บิตสุดท้ายนะตอนนี้ให้เฟสไหน on เฟสหนึ่ง on อย่างเดียวมันก็ ถูกดูดเข้าไปหรือถูกดึงไปทางเฟสหนึ่งนั่นเองนะครับแกนขยับหาเฟสหนึ่งนะ delay หน่วงเวลาไว้อ่ะกลับขึ้นมาเสร็จไปไหนต่อครับมาเพิ่มค่า i i จากศูนย์ก็จะกลายเป็นหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่จริงจริง t ศูนย์ก็ step หนึ่ง step หนึ่งตอนนี้เฟสไหน on เฟสสอง on เฟสเดียวเริ่มขยับมาหาเฟสสองแล้วนะครับ ต่อมาทำอะไรต่อหน่วงเวลาไว้กลับขึ้นมาอีก i มีค่าเป็นสอง step สองตัวไหน on เฟสสาม on ไปไหนต่อกลับขึ้นมาอีก เฟสสาม step สามเฟสสี่ on บวกแล้วมาที่นี่อีก i มีค่าเป็นสี่ สี่น้อยกว่าสี่เป็นจริงเป็นเท็จ สี่น้อยกว่าสี่ เป็นเท็จเป็นเท็จก็ไม่ทำแล้วหน่วย for ก็จบแล้วจบจากนี้ไปไหนครับ ปึ๊บจบแค่ตรงนี้นะ ไปไหนต่อครับ มาที่ y ใหม่ y หนึ่งเป็นจริงเป็นเท็จเป็นจริงก็กลับมาทำซ้ำใหม่แล้วมันก็ทำซ้ำอยู่แค่นี้ อยู่เรื่อยๆทำซ้ำเรื่อยๆคือสั่งให้ตัวเฟสหนึ่ง on สอง on สาม on สี่ on แล้วกลับมาเฟสหนึ่ง on ใหม่นะครับก็จะเห็น stepping motor ขยับตามเฟสไปเรื่อยๆหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่วนนี้เรื่อยๆนะครับ นะสิ่งที่ เกิดขึ้นคือ ตัว stepping motor ก็หมุนนะครับอ่ะ อยู่ตรงนี้นะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ stepping motor หมุนยังไง ตามเข็มนาฬิกานะครับไล่ตามระดับเฟสคือเฟสหนึ่งไปเฟสสองไปเฟสสามไปเฟสสี่แล้ววนกลับมาทำตามนี้เรื่อยๆนะครับอันนี้อธิบายหลักการนี้เฉยๆนะ อันนี้ข้อสองนะครับมีสามข้อนะให้รู้ก่อน ให้หมุนสวนทางเดิม จะปรับยังไงดี ยังไง
เป็น เฟสหนึ่งเฟสสี่เฟสสามเฟสสอง
เรียงอ๋อเรียง step data ใช่ไหม ยังไงตัวตัวไหน
เรียงนี้ใหม่
เรียงมาหลอดตัวนี้ใหม่เป็นอะไรครับ
เอาแปดขึ้นก่อน
แปดสี่ สองหนึ่ง ผมเป็นหนึ่งก่อนได้ไหม
หนึ่งก่อนได้ครับ
หนึ่งแปด
สี่สอง
สี่สองก็ได้นะครับมันก็หมุนสวนทางเหมือนกันกับอีกวิธีหนึ่งถ้าเราไม่เปลี่ยน data step เปลี่ยนตรงไหนได้อีก
เปลี่ยนตัว
อ่าเปลี่ยนตัวชี้นะครับแต่ตรงนี้ระวังนะอันนี้แนะนำก่อน ทุกครั้งอาจารย์จะถามว่าตัวแปรชนิด unsigned char มีขนาดกี่บิตเก็บค่าได้เท่าไหร่นะครับดูนะว่ามันสำคัญยังไง unsigned char เก็บค่าได้เท่าไหร่ ศูนย์จนถึงสองร้อยห้าสิบห้านะ สมมติถ้าเราจะทำแบบถอยหลังนะตัวนี้ต้องเป็น i เท่ากับเท่าไหร่ครับ
สาม
สามถูกไหม i ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ถูกไหมครับแล้วก็ i ลบๆถูกไหมเราจะทำสี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์เอ้ยโทษทีสาม สอง หนึ่ง ศูนย์ถูกไหมครับมันก็จะลดค่าไปเรื่อยเป็นศูนย์ ศูนย์ทำไมยังทำอยู่ถูกไหมครับแล้วพอลดค่าจะกลายเป็นอะไรครับศูนย์ลบหนึ่ง ก็จะกลายเป็นลบหนึ่งลบหนึ่งน้อย มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เป็นจริงเป็นเท็จเป็นเท็จแต่ค่า unsigned char มันเก็บค่าได้ศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบห้า เห็นไหมว่าชนิดตัวแปรมีผลแล้วต้องเปลี่ยนเป็นอะไรครับ ต้องเปลี่ยนเป็น char เพราะ char แปดบิตเหมือนกันแต่มันเก็บค่าเท่าไหร่ครับลบร้อยยี่สิบแปดจนถึงร้อยยี่สิบเจ็ดนั่นเองนะอันนี้ตัวแปรนะครับมันจะสำคัญแล้วนะ ทันไม่ทัน unsigned char กับ char ต่างตรงไหน
ชา
ไม่คิดเครื่องหมาย
อ่าไม่คิดเครื่องหมายนะครับ
สองร้อยห้าสิบห้า
Unsigned char นะครับ เก็บค่าได้ระหว่าง ศูนย์จนถึง สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ แต่ถ้าเป็น char อย่างเดียวล่ะ
อาเก็บได้
ลบ ร้อยยี่สิบแปด จนถึง อันนี้ถึงนะ ร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับแปลว่ามันเก็บค่าติดลบได้ ถ้าคุณนับถอยหลังระวังตรงนี้ให้ดีนะ เพราะถ้าเมื่อไหร่มานับก็มีค่าติดลบเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เราใช้ char unsigned char อาจจะมีปัญหาแล้วนะครับนะ ตรงนี้ระวังนิดหนึ่งนะเรื่องชนิดตัวแปรนะครับ อันแปดบิตเหมือนกันก็จริง แต่ค่าที่มันเก็บได้มันเริ่มไม่เท่ากันละ อ่ะเรียบร้อย น่าจะได้เนาะ หกขีดหนึ่งนะครับ